ข้าวสารนะครับช่วงเช้าของวันนี้อากาศก็ร้อนมากแล้วคนก็ยังน้อยกว่าเมื่อวาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามีความเป็นห่วงจากทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นห่วงนักท่องเที่ยวว่า
อืม
อาจจะถูกเรื่องของการโจรกรรมโทรศัพท์มือถือเนี่ยเดินปนกันไปเยอะๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ มิจฉาชีพมีเยอะนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับจากคุณสกลจินดาวันครับ
ครับคุณธีรวัฒน์คุณมนัสสิริครับผมจะพามาดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับที่ถนนข้าวสารนะครับแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับลดลงเดินทางมาที่นี่อย่างต่อเนื่องนะครับบรรยากาศเริ่มที่จะมีความคึกคักแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าสองข้างทางครับมีการจำหน่ายปืนฉีดน้ำนะครับน้ำอุปกรณ์สำหรับเล่นน้ำพร้อมรับมือสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเล่นน้ำในวันนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะสนุกกันสุดเหวี่ยงและก็เต็มที่ขณะที่ประชาชนบางส่วนนะครับได้ใช้เวลาในช่วงเช้าตระเวนทำบุญเนื่องในวันครอบครัวนะครับโดยเฉพาะวัดต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์ คนแน่นเอียดเต็มวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทยครับ บรรยากาศวันสุดท้ายของการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดให้เล่นน้ำในวันที่ 13 แล้วก็ 14 เมษายนตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มหรือว่า 20 นาฬิกาตั้งแต่ช่วงเช้านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาเล่นน้ำอย่างต่อเนื่องบรรยากาศคึกคักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและคาดว่าในช่วงเย็นจะกลับมาคึกคักอย่างเต็มที่อีกครั้งเพราะว่าตอนนี้อากาศยังคงร้อนอบอ้าวอยู่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายปืนฉีดน้ำในบริเวณนี้นะครับบอกว่าปีนี้ยอดจำหน่ายลดลงเพราะถนนข้าวสารเปิดเล่นน้ำ2 วันนักท่องเที่ยวจึงไปเล่นน้ำในพื้นที่อื่นจึงอยากให้เพิ่มการเล่นน้ำในวันที่ 15 เข้าไปด้วยและขณะเดียวกันต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้ต้องจำหน่ายในราคาที่แพงขึ้นบางร้านต้องประสบกับภาวะขาดทุน ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพลตำรวจโทสานิตมหัตถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาตรวจดูความเรียบร้อยการเล่นน้ำสงกรานต์ภาพรวมวันแรกเป็นไปด้วยความพอใจแต่ยังห่วงมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุโจรกรรมโทรศัพท์มือถือด้วยการตัดสายคล้องของซองใส่กันน้ำโทรศัพท์มือถือเมื่อวานนี้มีผู้เสียหายถึง 11 รายจึงอยากขอความร่วมมือร้านสะดวกซื้องดจำหน่ายของมีคมเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพนำไปใช้ในการก่อเหตุ และแม้ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับถนนข้าวสารจะงดการเล่นน้ำแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูแลความเรียบร้อยตามปกติครับ วันนี้นะครับเป็นวันครอบครัวประชาชนจำนวนมากได้ใช้เวลาในช่วงเช้าตระเวนทำบุญในวัดต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์อย่างวัดชนะสงครามนะครับพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัวครับทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตนะครับโดยเฉพาะวันปีใหม่ไทยเชื่อว่าการมาทำบุญที่วัดชนะสงครามแล้วจะชนะทุกอย่างราบรื่นการทำงานต่างๆไม่ติดขัดเหมือนกับชื่อวัดครับ ปีนี้นะครับจากการที่ผมได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจบอกว่าเหตุต่างๆลดลงถึง70%นะครับเรื่องของการทะเลาะวิวาทยังไม่มีการแจ้งมารวมถึงเรื่องของการลวนลามด้วยนั่นเป็นเพราะว่าในพื้นที่ถนนข้าวสารถูกจัดเป็นพื้นที่ safety zone นะครับมีการกระจายกำลังกว่า 500 นายดูแลโดยรอบและมีการตั้งจุดคัดกรอง 5 จุดครับแล้วก็ เที่ยงๆอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารครับรับรองความมันไม่แพ้ที่อื่นนะครับ วันนี้นะครับนอกจากพื้นที่บริเวณโดยรอบจะมีการตั้งจุดคัดกรองอาวุธต่างๆ ห้ามเอาเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าอาวุธแบบนี้สามารถเอาเข้ามาในถนนข้าวสารได้ เพื่อที่จะมาสร้างความสนุกด้วยกันครับ